ทางด้านองคมนตรีนะคะลงพื้นที่เยี่ยมเยียนแล้วก็รับฟังผลการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนในเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดลพบุรี พลเอกบัณฑิตมาลายอริสูลองคมนตรีลงพื้นที่เยี่ยมเยียนโรงเรียนโกรกรกฟ้าอำเภอชัยบาดาลและโรงเรียนบ้านลำโป่งเพชรอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรมในพื้นที่จังหวัดลพบุรีโดยมีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมส่วนราชการให้การต้อนรับในการนี้นะคะได้มีการนำเสนอผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคทางการศึกษาและการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมาพร้อมทั้งรับทราบผลการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่ายโดยดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาซึ่งเป็นการดำเนินการประสานความร่วมมือระหว่างผู้บริหารสถานศึกษาครูนักเรียนและผู้ปกครองเพื่อแก้ปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียนให้เป็นพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและปลูกฝังส่งเสริมสนับสนุนพฤติกรรมที่ดีให้แก่นักเรียนได้อย่างถาวร โอกาสนี้องคมนตรีได้กล่าวให้โอวาทด้านการศึกษาแก่ผู้บริหารและครูโรงเรียนในโครงการทุนการศึกษาจังหวัดลพบุรีให้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาปรับใช้ในการเรียนการสอนส่งเสริมให้เด็กเห็นอาชีพที่หลากหลายเพิ่มทักษะในการใช้เทคโนโลยีให้ถูกต้องเหมาะสมมีประโยชน์ต่อไป